พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 3 เรื่องการวัดปริมาตรและความจุโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกปริมาตรและความจุโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ 2. ยกตัวอย่างเครื่องวัดปริมาตรและความจุของภาชนะที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานได้ 3. เปรียบเทียบปริมาตรและความจุของภาชนะต่างๆได้ 4. ใช้เครื่องวัดหน่วยกลางหาปริมาตรและความจุภาชนะได้ 5. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระการเรียนรู้เมื่อนำน้ำเต็มเหยือกเทใส่แก้ว จะได้น้ำเต็มเหยือกเทใส่แก้วได้เต็มแก้ว4แก้ว กล่าวได้ว่าน้ำในเหยือกมีปริมาตร4แก้ว และเหยือกใบนี้มีความจุที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาทำกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ 58 เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลคูณกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า 120 กิจกรรมฝึกทักษะ เราจะมาหาความจุของขวดน้ำไปพร้อมกันเลยนะคะ จากภาพในหนังสือเรียนนะคะกำหนดขวดน้ำมาหลายแบบเลยนะคะ มีขวด A ขวด B ขวด C ขวด D เราจะมาหาความจุของขวดน้ำกันนะคะ โดยใช้แก้วเป็นหน่วยกลาง เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว มาเริ่มตวงกันเลยนะคะ จากภาพมีน้ำส้ม1เหยือก สามารถเทใส่แก้วได้เต็มแก้วกี่แก้ว เรามาดูกันเลยนะคะ จากภาพมีน้ำส้ม1เหยือกสามารถเทใส่แก้วได้เต็มแก้วกี่แก้วเรามาดูกันเลยนะคะ จากภาพมีน้ำส้ม1เหยือกสามารถเทใส่แก้วได้เต็มแก้วกี่แก้วเรามาดูกันเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำการตวงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาบันทึกการหาปริมาตรและความจุของขวดน้ำกันเลยนะคะ ชนิดของขวดน้ำ A นะคะ เราตวงได้กี่แก้วคะเด็กๆตวงได้2แก้วนะคะ ดังนั้นน้ำในขวด A มีปริมาตร2แก้วหรือขวด A มีความจุ2แก้ว ต่อไปเราไปดูที่ขวด B กันนะคะ ชนิดของขวด B จุน้ำได้3แก้ว ดังนั้นน้ำในขวด B มีปริมาตร3แก้วหรือขวด B มีความจุ3แก้ว ต่อไปเราไปดู ขวด C นะคะ ขวด C จุน้ำได้4แก้ว ดังนั้นน้ำในขวด C มีปริมาตร4แก้วหรือขวด C มีความจุ4แก้ว ต่อไปไปดูที่ขวด D นะคะ ขวด D นะคะตวงน้ำได้4แก้ว ดังนั้นน้ำในขวด D มีปริมาตร4แก้วหรือขวด D มีความจุ4แก้ว เด็กๆเปิดหนังสือเรียนหน้า121มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆมาบอกปริมาตรและความจุของภาชนะต่างๆโดยกำหนดแก้วน้ำเป็นหน่วยกลางจากภาพนะคะ ถังน้ำ มีความจุ4แก้วและน้ำในถังมีปริมาตร4แก้ว เด็กๆมาดูภาพต่อไปนะคะ จากภาพ เหยือกมีความจุ3แก้วและน้ำในเหยือกมีปริมาตร3แก้ว เด็กๆมาดูภาพต่อไปนะคะ จากภาพ บัวรดน้ำมีความจุ2แก้วและน้ำในบัวรดน้ำมีปริมาตร2แก้วเด็กๆมาดูภาพต่อไปกันต่อนะคะ จากภาพขวดมีความจุ2แก้วและน้ำในขวดมีปริมาตร2แก้ว จากคำถามข้อที่5นะคะถามว่าภาชนะใดมีความจุน้อยที่สุด และน้ำในภาชนะใดมีปริมาตรมากที่สุด จากภาพนะคะ ตอบได้ดังนี้บัวรดน้ำและขวดน้ำมีความจุน้อยที่สุดและน้ำในถังมีปริมาตรมากที่สุด มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะเมื่อต้องการเปรียบเทียบปริมาตรหรือความจุของภาชนะ นักเรียนจะต้องใช้หน่วยกลางในการวัดปริมาตรและความจุที่เป็นหน่วยเดียวกันเมื่อเด็กๆนะคะทำใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเขียนชื่อชั้นเลขที่ถ่ายภาพส่งคุณครูในห้องเรียนออนไลน์และพบกันใหม่ EP ถัดไปสวัสดีค่ะ